สวัสดีครับนี่คือ IT News รอบเที่ยงวันนะครับ ประจำวันที่ 6 พฤษภาคม 2555 นะครับ วันนี้มีข่าวอัปเดตนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ข่าวแรก Facebook เข้าซื้อ Glancee นะครับ แอปหาเพื่อนในเครือข่ายสังคม Facebook ยังคงเดินหน้าซื้อกิจการต่อเนื่อง ตอนนี้เป็นเครือข่ายสังคมชื่อ Glancee นะครับ โดยเว็บไซต์ Glancee จำกัด ทีมงานทั้งหมดได้เตรียมย้ายไปทำงานใน Facebook ก็ถูกซื้อกิจการด้วยมูลค่าที่ไม่เปิดเผยนะครับ สำหรับ Glancee นั้นเป็นแอปอุปกรณ์พกพามีทั้ง iOS และก็ Android นะครับสมบัติมันคือค้นหาเพื่อนใหม่ในเครือข่ายสังคมที่มีลักษณะคล้ายกับเรานะครับโดยประมวลผลจากความสนใจเนื้อหาการแชร์ แล้วก็ตลอดจนพิกัดใกล้เคียงที่เราอยู่นะครับอย่างไรก็แล้วแต่มูลค่านี้อาจจะไม่สูงมากนักเนื่องจาก Glancee เปิดตัวตั้งแต่ปี 2010 นะครับแต่มีผู้ใช้ประจำเพียงหลักหมื่นต้นนั่นเอง แต่ถึงยังไงก็จะช่วยทำให้เพิ่มลูกเล่นใหม่กับ Facebook ให้กับ ในการค้นหาเพื่อนในอนาคตนะครับ ข่าวต่อมาราคา New iPad เครื่องหิ้ว MBK ประจำวันที่ 5 พฤษภาคม 2555 นะครับราคาเริ่มต้นลดเหลือเพียงแค่ 16,000 บาทนะครับถูกสุด 500 บาท แต่ว่าตัวท็อปสุดราคา 26,200 ได้ขยับขึ้นเป็น 26,400 นะครับเนื่องจากตลาดต้องการสูง ข่าวต่อมาไม่มีเผยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ว่าการคุยโทรศัพท์มือถือเป็นสาเหตุที่ทำให้เนื้องอกสมองและมะเร็งแต่ไม่ควรใช้นานเกินไปนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเด็กนะครับเพราะอาจจะทำให้เด็กนั้นปวดหัวได้ แม้แต่ว่าอุปกรณ์สื่อสารไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถืออุปกรณ์ไร้สายเช่น Wi-Fi หรือแม้แต่ทีวีวิทยุไม่ได้ทำให้มันเกิดอาการผิดปกติแต่อย่างใดประกอบกับมีการตรวจสอบใช้งานคนทั่วไปรวมทั้งการมีอาการไวต่อสัญญาณคลื่นวิทยุก็ไม่มีผลกระทบสุขภาพด้านลบนะครับ ในผลงานวิจัย ก็มีหลายวิจัยนะครับที่มีหลักการใช้โทรศัพท์มือถืออย่างแพร่หลายตลอดและไม่อย่าง 15 ปีผ่านมาก็จะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กหรือคลื่นวิทยุดังกล่าวนะครับไม่สามารถทำอันตรายสุขภาพได้แต่อะไรก็ตามคงไม่แนะนำให้ใช้โทรศัพท์มือถือนานเกินไปโดยเฉพาะเด็กนะครับในขณะนี้เราพบว่าการใช้โทรศัพท์มือถือไม่ส่งผลเสียสุขภาพยังเดินหน้าเฝ้าระวังศึกษาผลผิดปกติต่อไปนะครับ CEO Yahoo นะครับบอกพนักงานให้ทำงานต่อไปถือผู้เรียกร้องให้บอร์ดมีข้อสรุปภายในวันจันทร์นี้นะครับเรื่องเกี่ยวกับ CEO ที่เข้ามาเราไม่ได้มีจบวุฒิตามที่รีซูเม่เขียนไว้นะครับ แล้วก็มีเทปรายการแบไต๋ไฮเทคนะครับของวันเสาร์ที่ผ่านมา True นะครับจะปัญหาวิธีแก้ไขปัญหาลูกค้าอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ADSL ของ True หลุดบ่อยต่อเนื่องตั้งแต่วันที่ 1-2 พฤษภาคม 2515 นะครับโดยมีหนังสือชี้แจงจากไซเซลฉบับที่ 3 นะครับเรียนผู้ใช้บริการว่าเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับให้ทำการอัปเดตเฟิร์มแวร์นะครับโดยสามารถดาวน์โหลดได้จากที่เว็บไซต์ของ trueonline.com/th/home/_modem.php นะครับ โดยทางในเดเวอร์นี้ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆนะครับสามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ฟรีนะครับทั้งหมดนี้คือข่าวอัปเดตจากทาง IT News นะครับติดตามคลิปย้อนหลังได้ที่ tv.64tk.com นะครับขอบคุณมากที่ติดตามชมคลิปนี้กันใน 12 ชั่วโมงต่อไปติดตามชม